ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งหายนะของเหล่าสาวกปีศาจแดงเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าผลงานของทีมในช่วงนี้เนี่ยมันเข้าขั้นวิกฤตอย่างหนักรั้งอันดับครึ่งล่างของตารางถ้วยรางวัลในประเทศก็ตกรอบแม่งหมดการจะหวังไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นนี้ก็เป็นแหล่งขุมทรัพย์ทางการเงินของทีมยักษ์ใหญ่มันก็เหลืออยู่เพียงน้อยนิดครับแล้วมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากการคว้าแชมป์ถ้วยกลางอย่างยูฟ่ายูโรปาลีกให้จงได้ซึ่งมันเป็นความหวังเดียวของพวกเขาแล้วในซีซั่นนี้เมื่อคืนก็เพิ่งทำได้เพียงบุกไปเอาเสมอเรอัลโซซิดัดหนึ่งประตูต่อหนึ่งในศึกยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกและก็ยังไม่รู้ว่าจะออกหัวหรือออกก้อยดังนั้นวันนี้ขอบสนาม SPECIAL พิเศษจะพาทุกท่านไปดูกันว่าหากแมนยูพลาดตั๋วไปเล่น UCL ซีซั่นหน้าผลเสียที่ตามมาจะมีอะไรกันบ้าง HiLux RevoPrerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่าเพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่งนุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์ แน่นอนครับว่าการไม่ได้ไปเล่น UCL มันย่อมส่งผลกระทบหนักอย่างกับแมนยูแน่นอนฮะยิ่งสถานการณ์ทางการเงินของทีมตอนนี้ติดลบอย่างหนักกว่า หนึ่งพัน ล้านปอนด์ผู้บริหารอย่างเซอร์จิมแรดคลิฟก็จำเป็นต้องตัดรายจ่ายทุกช่องทางเพื่อให้สโมสรเนี่ยไปต่อได้ครับหนทางเดียวที่จะแก้ปัญหาหนี้สินของสโมสรได้นั่นก็คือการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าและถ้าหากว่าแมนยูพลาดตั๋วใบสุดท้ายพวกเขาจะต้องเสียรายได้มหาศาลกว่า แปดสิบ ล้านปอนด์ที่เป็นค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดเงินรางวัลและรายได้จากการขายบัตรเข้าชมแน่นอนครับว่าหากไม่ได้รายได้ในจุดนี้มาจุนเจือปัญหาที่ตามมาก็คือการเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์โดยปกติแล้วเนี่ยทีมใหญ่ที่ไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่อย่าง UCL การที่คุณจะไปหวังนักเตะคุณภาพเข้าทีมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากลำบากแน่นอนครับและยิ่งกับสถานการณ์ของแมนยูนะตอนนี้ดูเลวร้ายไปกันใหญ่เงินก็ไม่ค่อยจะมีหนี้สินแม่งก็กองเป็นภูเขานักเตะเกรดท็อปๆของยุโรปก็ไม่อยากจะมาร่วมด้วยเพราะว่าวันนี้นะครับแมนยูไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลถ้วยใหญ่ยุโรปไหนจะปัญหาในสนามนักเตะตัวหลักก็ไร้คุณภาพแม่งเล่นไม่เข้าแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ของโค้ชอโมริมไม่เพียงแค่นั้นครับเจมส์ดักเกอร์ผู้สื่อข่าว tier หนึ่งสายแมนเชสเตอร์นะครับเขารายงานว่าสัญญาฉบับใหม่ที่ Adidas จับมือกับแมนยูระบุว่าพวกเขาจะให้เงินสนับสนุนปีละ เก้าสิบ ล้านปอนด์และ Adidas เองก็ไม่ได้ให้เงินเปล่าครับผมมันเขามากับความคาดหวังที่จะได้เห็นชุดแข่งของทีมเนี่ยไปเฉิดฉายอยู่บนเวทียุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทุกปีดังนั้นแล้วเงื่อนไขเพิ่มเติมที่อยู่ในสัญญานะครับระบุว่าหากแมนยูไม่สามารถเข้าไปเล่นถ้วย UCL ได้ในแต่ละปี Adidas จะหักเงินสนับสนุนครั้งละ สิบ ล้านปอนด์ซึ่งมันจะมีผลตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปครับนั่นก็หมายความว่าหากแมนยูนะครับผมพลาดตั๋ว UCL สอง ซีซั่นติดต่อกัน Adidas หักเงินไปเลยครับ ยี่สิบสอง ล้านและสมมุติว่าหากสถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงซึ่งมันมีความเป็นไปได้สูงมากครับที่แมนยูจะจำเป็นต้องขายผู้เล่นหลายคนอย่างแรดฟอร์ดรวมไปถึงซานโชที่มีออปชั่นซื้อขาดจากเชลซีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และที่สำคัญครับสโมสรอาจต้องเสียลูกหม้อของทีมอย่างการาโช รวมไปถึงไมนูเพื่อหาเงินมาเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์นี้ ที่พูดนี่ยังไม่รวมผู้เล่นรายอื่นๆที่มีโอกาสย้ายทีมเพื่อความสำเร็จในปีหน้า และมันอาจจะส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อขุมกำลังเชิงลึกของทีมนะครับ บอกเลยว่าสถานการณ์แบบนี้นะครับผมสงสัยปีศาจแดงต้องไปขับรถ Hilux Revo Prerunner แล้วล่ะครับ เพราะมันจะทำให้ผีแดงแมนยูตอนนี้นะครับผ่อนคลายในทุกสถานการณ์ที่เผชิญหน้า เพราะว่าตอนนี้ครับเรียกได้ว่าผลเสียที่เกิดขึ้นนะมันส่งผลกระทบต่อสภาวะทางการเงินของสโมสร และผลงานในสนามเพียงแค่ไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้า ราวกับวลีที่ว่าผีเสื้อขยับปีกสะเทือนถึงดวงดาว HiLux Revo PreRunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่า เพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่ง นุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์